ในห้วงกรกฎาคม 2568 เกาหลีเหนือและรัสเซียใกล้ชิดกันมากขึ้นทั้งด้านการทหารและท่องเที่ยว โดยมีรายงานเมื่อ 1 กรกฎาคม 2568 ว่าเกาหลีเหนือจะส่งทหารไปช่วยเหลือรัสเซียในสมรภูมิที่ยูเครนมากถึง 25,000 นาย เพื่อช่วยเก็บกู้ระเบิด โดยเฉพาะในภูมิภาคเคิร์สของรัสเซีย ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายต่างแลกเปลี่ยนการฝึกทหาร และความเชี่ยวชาญการใช้อากาศยานไร้คนขับ ซึ่งรัสเซียตกลงจะผลิตอากาศยานไร้คนขับรุ่นชาเฮด136 ในเกาหลีเหนือด้วย เมื่อปลายกรกฎาคม 2568 ก็มีรายงานว่าเกาหลีเหนือจัดหากระสุนปืนใหญ่ขนาดต่างๆ ประมาณ 6.5 ล้านลูก รวมทั้งยุทโธปกรณ์อีกประมาณ 600 ชนิด เพื่อสนับสนุนรัสเซียทำสงครามกับยูเครน หน่วยข่าวกรองทางทหารของเกาหลีใต้ เคยประเมินว่าจนถึงกลางกรกฎาคม 2568 เกาหลีเหนือจัดหากระสุนปืนให้แก่รัสเซียมากกว่า 12 ล้านนัด ด้านการท่องเที่ยว ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2568 เกาหลีเหนือเปิดให้นักท่องเที่ยวจากรัสเซียเข้าพักที่รีสอร์ทส่งเสริมการท่องเที่ยวขนาดใหญ่ หรือวอนสันคาวมา Coastal Tourist Zone ทางชายฝั่งตะวันออกของประเทศเป็นกลุ่มแรก ล่าสุดเมื่อ 28 กรกฎาคม 2568 เที่ยวบินแรกที่บินตรงจากรัสเซียก็ถึงกรุงเปียงยางแล้ว โดยสายการบิน Nordwind Airlines ของรัสเซีย การแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซีย เป็นโครงการที่สะท้อนวิสัยทัศน์ Socialist Civilization และ People First ของประธานาธิบดีคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ และเป็นสัญญาณให้นานาชาติที่คว่ำบาตรเกาหลีเหนือเห็นว่าผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ สามารถเอาชนะมาตรการคว่ำบาตรต่างๆ ได้ เพราะยังคงมีความสามารถในการพัฒนาประเทศ สร้างรายได้จากแหล่งท่องเที่ยว และร่วมมือกับมหาอำนาจอย่างรัสเซีย สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.